คนมีคุณค่าจะไม่ทำตัวแบบนี้ คุณค่าในตัวเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามีแต่มาจากสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำแม้ไม่มีใครมองเห็น หนึ่ง. คนมีคุณค่าจะไม่ลดตัวเพื่อตามใจทุกคน การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่า เราต้องยอมให้ทุกคนเหยียบหัว การมีน้ำใจไม่ได้แปลว่า เราต้องเสียสละจนตัวเองไม่เหลืออะไร คนมีคุณค่าจะไม่ลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อให้ใครบางคนพอใจ เพราะเขารู้ว่าการพยายามเอาใจทุกคนคือการไทรถต่อตัวเอง คนมีคุณค่าจะเลือกยืนอยู่ในความจริงมากกว่าหลบอยู่ใต้ร่มเงาของคำชม เขาไม่เสพติดการยอมรับจากคนอื่น เพราะเขามีคุณค่าในตัวเองมากพอที่จะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจทุกเรื่อง สอง. คนมีคุณค่าจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่ทำให้ชีวิตพัง ไม่ว่าจะเป็นนิสัยแย่ๆความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือความคิดลบที่ฝังลึก คนมีคุณค่ารู้ว่าไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการยอมจำนนกับสิ่งที่กัดกินชีวิตเราอยู่ทุกวัน เขาจะไม่พูดว่ามันก็แค่นิสัยเราเพื่อใช้เป็นข้ออ้าง แต่เขาจะเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ พร้อมจะเปลี่ยนแม้ต้องเจ็บ พร้อมจะเดินออกแม้ต้องเสียน้ำตา เพราะเขารู้ว่า ถ้าไม่กล้าเลือกวันนี้วันข้างหน้าเขาอาจไม่มีโอกาสเลือกอีกเลย สาม. คนมีคุณค่าจะไม่รอให้ใครมาเติมเต็ม เขารู้ว่าการมีใครสักคนเป็นเรื่องที่ดีแต่การรู้สึกพอใจในตัวเองเป็นเรื่องที่จำเป็น เขาไม่ต้องการความรักเพื่อให้ตัวเองดูมีค่า แต่เขารักตัวเองมากพอจนไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าเขามีค่า คนมีคุณค่าใช้ชีวิตเหมือนเป็นบ้านที่สร้างเองไม่ใช่ห้องเช่าที่รอคนมาอยู่ เขาไม่ยอมอ้อนวอนให้ใครรัก เพราะเขาไม่คิดว่าตัวเองต่ำต้อยถึงขนาดนั้น ถ้าความรักต้องแลกมาด้วยการลดศักดิ์ศรีเขายินดีเลือกอยู่คนเดียวอย่างมีเกียรติ สี่. คนมีคุณค่าจะไม่ทำลายคนอื่น เพื่อยกตัวเองให้สูง คนที่มั่นคงในคุณค่าตัวเองจะไม่เอาความล้มเหลวคนอื่นมาเป็นความสุขส่วนตัว เขาไม่สนุกกับการนินทาไม่มีความสุขกับการเหยียบคนล้ม เพราะเขารู้ว่าคนที่ต้องกดคนอื่น ลงถึงจะรู้สึกตัวเองมีค่าแท้จริงคือคนที่กลวงที่สุด คนมีคุณค่าจะยกคนอื่นขึ้นโดยไม่ลดตัวเองลง เขาเชื่อในความสว่างไม่ได้เชื่อในการแข่งขันที่ป่าเถื่อน เขาไม่กลัวว่าคนอื่นจะเก่งกว่า เพราะเขารู้ว่าทุกคนมีเส้นทางและช่วงเวลาของตัวเอง ห้า. คนมีคุณค่าจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับทุกคนบนโลก เขาไม่กดดันตัวเองด้วยการไปเทียบกับคนที่มีจุดเริ่มต้นต่างกัน เขาไม่หลงไปกับภาพในโซเชียลที่แต่งขึ้นมา เขารู้ว่าชีวิตจริงมันมีเหงา มีเหนื่อย มีผิดหวัง แต่เขาก็เลือกจะอยู่กับมันอย่างมีสติมากกว่าจะเอาชีวิตไปแข่งกับภาพลวงตาของคนอื่น คนมีคุณค่าจะเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเมื่อวาน ไม่ใช่กับคนอื่นในวันนี้ หก คนมีคุณค่าจะไม่เกลียดตัวเองแม้เคยทำผิดพลาด เขารู้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตน แต่คือบทเรียนที่เราควรเรียนรู้เพื่อไม่ทำซ้ำอีก คนมีคุณค่าไม่ยอมให้ความผิดในอดีตมาทำลายความหวังในอนาคต เขายอมรับมันไม่ใช่เพื่อติดอยู่ในอดีต แต่เพื่อใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองโตขึ้นแข็งแรงขึ้นและชัดเจนขึ้น เจ็ด คนมีคุณค่าจะไม่พูดดูถูกตัวเองซ้ำๆ หลายคนมองว่าคำพูดลอยๆไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันกำหนดชีวิตคุณอย่างมาก ทำไมเราโง่ขนาดนี้ เราไม่มีทางดีขึ้นหรอก ใครจะมารักเรา คำพูดพวกนี้คือเข็มพิษที่คุณจิ้มตัวเองซ้ำทุกวัน แต่คนมีคุณค่าจะเลือกพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่จริงใจและให้พลัง ไม่ใช่เพราะเขาหลงตัวเอง แต่เพราะเขารู้ว่าถ้ายังดูถูกตัวเองไม่มีใครจะมองเห็นค่าจริงๆของเขา แปด คนมีคุณค่าจะไม่ทำสิ่งที่ขัดกับหัวใจตัวเองเพียงเพื่อความอยู่รอด เขารู้ว่าการอยู่รอดไม่ควรแลกกับการหล่นหายของศักดิ์ศรี เขายอมอดบางสิ่งแต่ไม่ยอมเสียคุณค่าที่ฝังลึกในใจ เพราะเขาเชื่อว่าคนที่ยอมสูญเสียตัวตนเพื่อความอยู่รอดสุดท้ายจะไม่เหลืออะไรเลย เก้า คนมีคุณค่าจะไม่ปล่อยให้ใครมากำหนดมูลค่าแทนตัวเอง เขาไม่สนว่าคนอื่นจะมองว่าเขาดีหรือแย่ เพราะเขารู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้มาจากสายตาคนอื่น แต่มาจากความตั้งใจของเราเอง เขาไม่รอให้ใครมาอนุญาตให้เขาเป็นคนดี เขาเลือกที่จะเป็น เพราะเขาเข้าใจว่าการทำดีไม่ต้องมีคนดูก็ยังมีคุณค่าในตัวมันเอง สิบ คนมีคุณค่าจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ เขาไม่ฝืนอยู่ในที่ที่ไม่มีความหมาย เขาไม่ลงทุนความรู้สึกกับคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญ เขาไม่วิ่งตามความสัมพันธ์ที่หมดอายุ เพราะเขาเชื่อว่าเวลาและพลังงานคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดในชีวิต เขาจะเก็บมันไว้ เพื่อเติบโตกับสิ่งที่ใช่ มากกว่าฝืนอดทนกับสิ่งที่ทำให้เขาค่อยๆหายไป บทสรุป คุณค่าที่แท้จริงเริ่มจากการเคารพตัวเอง คนมีคุณค่าไม่ใช่คนที่ perfect แต่คือคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง กล้าที่จะไม่ฝืน กล้าที่จะเลือก กล้าที่จะเปลี่ยน แม้จะไม่มีใครเข้าใจ คนมีคุณค่าคือคนที่ ไม่ปล่อยให้โลกภายนอกมาทำลายโลกภายใน ไม่สนว่าใครจะยอมรับ แต่สนว่าเขาได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ทรยศต่อหัวใจตัวเองหรือเปล่า